การบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตอนกลางคืนเลย ไปครับสมคิดก็ไปเยี่ยมเฮ้ย หลุยเป็นไงบ้าง เป็นไรเนี่ย บาดเจ็บหนักเลย ใครทำอ่ะ เมียสิ เอาสากตีอ่ะ เอาทำไมอ่ะ ตอนแรกเมื่อคืนนั่งดูทีวีสองคน แล้วยังไงอ่ะ ก็มีไลน์เข้ามาพอดีเลย ไลน์บอกว่าไง ผู้จัดการคะ หนูท้องค่ะ
เอา
เมียเปิดดูเห็นแค่เนี้ย มันก็คว้าสากซัดเต็มที่เลย อีกนานกว่าจะมีข้อความถัดมาส่งมาเขาส่งว่าไงต่อ พรุ่งนี้หนูจะไปพบพ่อแม่แฟนค่ะ หนูขอลา1 วันนะคะ ดูมันทำ ต่อไปเนี่ยนะ เลิกใช้แล้วโปรแกรมเนี่ย
เออ
แล้วต่อไปจะพิมพ์หาใครช่วยกรุณาพิมพ์ให้เป็นประโยคเดียวด้วย นี่ทิ้งไปตั้งแต่นาทีนึงไม่คิดเลยว่าไอ้คนที่รับเนี่ยเขาจะโดนทำร้าย โอ้โห
อ๋อ
ไม่ใช้ละ
อย่าดองมันดี
มันแบบ
ไม่ไหว
อืมใช้จดหมายเอาเนาะ
เป็นเจ้านายเจ้านาย
เขียนจดหมายจดหมาย
เข้าใจเยอะเว้ย
อืม
แต่บรรยายให้มันหมดนะ โอ้
มันเขียนนี่เดี๋ยวแบบ
อ้าว
จริง
เป็นบักเยอะวะ
ค่ะ วันนี้
มีอีกเรื่องนะแต่ว่าไม่ทันแล้วใช่ไหม
ได้ครึ่งนาที
ไม่ทันแล้วมั้ง
ทันแหมพี่
เหรอ
ครึ่งนาทีแล้ว
ขอตัดไปเลย
อ้าว
เอาวันพรุ่งนี้ดีกว่า
ได้งั้นอยู่กับพี่ปูนะคะวันนี้ผอ.กลับมาจัดรายการใช่ไหม
ครับ มาเมื่อคืนนี้ก็เจอกันที่นู่นนะที่
ตี 2เนี่ยนะ
ร้านโคนาเกลือนะ
มาทันแน่นะ
ทัน
ถ้างั้นเดี๋ยวพบเราสองคนบ่าย 2:15 นาทีในรายการคัมภีร์วิถีรวยแล้วก็ใครอยากจะฟังสรุปข่าวเด่นมหานครนิวส์ก็ทุ่มตรงนะคะเปิด FM 95 ไว้นะคะ
โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลูกทุ่งมหานคร FM 95
โดยกำภูภูริภูวดลและรัชนีสุทธิธรรม
โดย
ปุจฉา ปัจจัยใดบ้างที่มีผลต่อการสึกหรอของยางรถยนต์
สนับสนุนโดยประกันซ่อมศูนย์ประกันชั้นหนึ่งราคาเริ่มต้น 14,900 บาทจากสินมั่นคงประกันภัย
รอบบ้านเราอยู่ด้วยกันขอบรั้วชมกันเมืองบ้านพี่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรารองกาดินสีทองสาดส่องบ้านเรา รอบบ้านเราอยู่ด้วยกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนกันแล้วก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วย
มาเมื่อกี้ดักนาเลยเป็นนั้น
100.5 คืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning อาเซียน โดยบวรพงษ์วัฒนาธนากุลและอิสรีวงศ์สถิต
7 นาฬิกาตรงนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Good Morning ASEAN ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 30 มีนาคม พุทธศักราช 2558 นะคะ วันนี้เช่นเคยในวันจันทร์อยู่กับดิฉันอิสรีวงศ์สถิตและคุณบวรพงษ์วัฒนาธนากุลกลับมาจากมาเลเซียแล้วค่ะ
ครับ ครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ฟังทั่วประเทศเลยนะครับที่กำลังรับฟังคลื่น100.5 แล้วก็รายการ Good Morning อาเซียนนะครับวันนี้ก็ถือเป็นวันแรกของการทำงานเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับอีกเพียงแค่1วันนะครับจนถึงวันที่31นะครับแล้วเราก็จะเข้าสู่ช่วงเดือนเมษายน
อื
แล้วเราก็จะ
ม
เร็วกันนะเลย
ใกล้เข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์
สาม
ค่ะ
ซึ่งทั้งในประเทศไทยและประเทศในอาเซียน
เดือน4เดือนนี่นะ
บ้านปีแม่ผมก่อน
เองเนี่ยก็มีกิจกรรมดีๆที่น่า
เออ
คล้ายๆกัน
ติดตามใช่
เร็ว
นะคะในเชิงวัฒนธรรมที่เป็นกิจกรรมที่น่ารักในเชิงของขนบธรรมเนียมประเพณี
ใช่ การหลอมรวมวัฒนธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆครับ
จริงๆที่มาของวัฒนธรรมนะคะจริงๆก็จะมีการถกเถียงกันว่าเอ๊ะ
ครับ
ธรรมเนียมแบบนี้ประเพณีแบบนี้นี่มีเฉพาะที่ประเทศไทยหรือเปล่านะดิฉันก็เคยอ่านเป็นบทความนะคะเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ในเรื่องของวัฒนธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสงกรานต์นั่นแหละค่ะ
ครับ เป็นไงบ้างครับ
ก็มีรากมาจากคือมันพัฒนาเป็นวิวัฒนาการมาเรื่อยๆตั้งแต่เป็นวิธีในการปฏิบัติของพราหมณ์มีน้ำเข้ามาเป็นส่วนร่วมประมาณนี้นะคะคือมันย้อนไปหลายร้อยปีมากค่ะดังนั้นนะคะที่ประเพณีเนี่ยบางทีอาจจะมีความคล้ายคลึงกันเพราะว่า
อืม อืม ครับ
เราอยู่ในแถบประเทศที่ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกัน
อืม
นะคะดังนั้นบางทีเนี่ยก็อาจจะมีวัฒนธรรมที่ใกล้เคียงกันบ้างก็ ไม่ต้องไปถกเถียงกันมากว่าของใครใครเลียนแบบใครนี่มันของเรานะ
ที่สเปนนู้นสเปนไม่เลยก็สัตว์นู้นสัต ว์อะไร
ก็
บางประเทศถึง
แดง
ได้
ขั้นต้อง
แดง
เหมือนกัน
มะ
ขึ้นทะเบียนเลยนะครับ
มะเขือเทศอะ
ถามเลย
นะ
จริงๆแล้วทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยก็เป็นประเทศที่ติดน่านน้ำหรือว่ามีสายน้ำหล่อเลี้ยง
สงกรานต์ปีนี้เต็ม
ค่ะ
อยู่เพราะฉะนั้นเรื่องของวัฒนธรรม
เต็มเลยนี่
มันว่าโยอยู่เต็มเลยไม่ได้ลง
อารยธรรมต่างๆก็เติบโตมา